สวัสดีชาวไทยที่ชอบใจในการเล่น Roblox ทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map Slashing Simulator ตามด้วย sword dot emoji นะครับ ก็คือ ไม่มี map อะไรเล่นแล้ว จะรอ s ซเวสจะรอ Diving Empire อัปเดตก็นานเกินก็มาอัด map อื่นก่อนละกันนะครับผม ก็นะครับ หลังจากที่ผมนั้น เพื่อนอ่ะเพื่อนมันชวนผมเล่นเว้ยผมก็เลยเล่น แล้วทีนี้ก็ไปแค่ world แรก เดี๋ยวผมจะ สรุปง่ายๆให้ฟังแล้วกันเป็นประมาณว่า ก็คือเป็นฟันดาบ simulator แหละจบแค่นั้นเองปลดล็อกด่านไป ส่วน game pass เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อเลยจะมาซื้อในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ game pass ที่ผมจะซื้อนั้น ก็จะเป็น นี่เลยกระเป๋า Infinite นะครับผม นี่เลย กระเป๋า Infinite แล้วก็ อย่างอื่นน่าจะยังไม่ซื้อเนาะเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาหน้างานละกัน ซื้อแค่กระเป๋า Infinite พอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลุยครับ buy เลย go buy now กระเป๋า Infinite ซื้อ จบ ไปลุยในเกม ไป ดูนั่นสิครับท่านผู้ชม ผมได้กระเป๋ามาแล้วเว้ยไงล่ะ โอ้โห กระเป๋าหลุมดำแหมดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับ แล้วก็ณขณะนี้นะผมนั้นได้ทำการซื้อสัตว์เลี้ยงเนาะผมเล่นก่อนอันนี้ก็ซื้อสัตว์เลี้ยงแต่สัตว์เลี้ยงผมมัน ง่อยมากเลยอะคุณดูหน้าสัตว์เลี้ยงพวกนี้สิ <laughs> ไป เราไปลุยอะไรดีกว่านะครับผม ก็ ตอนนี้นะผมปลดถึง ดินแดนที่2นะครับผม อันนี้คืออันแรกเนาะอันนี้คืออัน2ตัวนี้ก็จะมีดาบนะผมเป็นจะเป็น shop นะผม shop ใหม่แล้วผมดาบนะครับ ดาบความเสียหาย10แต่ตังค์เท่าไหร่20,000กูมีเท่าไหร่300 โอเคโอเคเลยความเสียหาย10เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมต้องฟันนะครับผม ทำการ ฟันนะครับโอ้โหเลือด600โอ้ my god ผมรู้สึกว่าสัตว์ผมกากมากเลยอะดูดิ คนดูครับดูดิครับสัตว์ผมความเสียหาย2ความเสียหาย1ความเสียหาย1เลเวล1เลเวล1 1หมดเลยโอ้ my god ผมรับไม่ได้ครับที่ผมจะต้อง มาเจออะไรกับ สัตว์ที่กากระดับนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ คนดูครับและนี่ก็คือ เจ้า OP 5M Base Damage นะครับผมไอตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยก็คือเจ้าไข่ใบนี้เลยครับผมไข่ที่มันจะเป็นแบบ ส่องเครื่องประดับนะครับผมลุงส่องเครื่องประดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าแบบ ตาแดงก่ำนะครับผมเขาโกรธใครที่ไหนมาก็ไม่รู้กูจะไม่ยุ่งส่วนนี้ก็ไซตามะแบบว่าหมัดเดียวแบบตายนะครับ อะไรประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมจะไม่ยุ่งแล้วกันเนาะ เอาทีเดียวเลยนี่5 ล้านนะครับผม5 ล้าน base damage นะครับผม Dark โบกุนะครับ OP จำกัดด้วย700ตัว oh my god ยังไงล่ะ โอ้ซื้อดิครับรออะไรอ่ะ มันหมดแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไร มันขายหมดแล้วอ่ะ มันขายหมดแล้ว oh my god โอ้กูจะซื้ออะไรดีวะเนี่ย50 Robux 30 Robux ผมจะส่ง50 Robux กับ30 Robux อย่างละหนึ่งแล้วกันนะ ลุยครับ อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกัน50 Robux ลุยครับ ไป ได้สัตว์อะไรวะ ซื้อสำเร็จ เฮ้ย ได้เลยเนี่ย ได้ คาแนลหรือเปล่า เฮ้ย ผมได้สัตว์หายากว่ะ 34%เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ถือว่าใช้ได้ ต่อไปผมไข่ไซตามะนะครับ <laughs> ไข่ไซตามะ ไปครับ 30 Robux ครับผม purchase เรียบร้อยครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ช่วย <laughs> ไอ้อะไรวะโอ้ได้ลูฟี่ โอ้ โอ้ กู 55%โคตรไก่เลยอ่ะ ยั่วยวนให้ ใจเย็นๆก่อน โว้ stat 100เลยเหรอ stat 100กับ stat 25ผมอย่างละอันนะผม เดี๋ยวผมจะ เอาสัตว์ออกก่อนแล้วก็ใส่ ไอตัวนี้มาแทนนะผม ตอนนี้เราก็มีสัตว์ที่เริ่มแจ๋วขึ้นแล้วแล้วผมตัว กูเกลียดชื่อมากเลยอะของ <laughs> กูเกลียดชื่อมากเลยเว้ย ได้ครับผม มันมีวิ่งเร็วไหมอะฮะ ความเร็วคูณ2อะเหรอ speed boost ซื้อครับขี้เกียจเดิน เรียบร้อย นี่คูณ2 speed game pass เรียบร้อยครับผม ปลดล็อก snowfield no กูไม่มีตังค์เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย รับชุดเริ่มต้น รับชุดเริ่มต้นนี้ซึ่งรวมถึง 1,000 เพชร 50,000 เหรียญ แล้วก็หีบอัญมณี 80% ลดไป 80%เลยเหรอ จัดครับ <laughs> จัดครับผม starter bundle โอ้หลอกแตกตังกูดีๆเลยดิ สุดยอดเลยดิ ได้อะไรเนี่ย ได้เชดอัญมณี เปิดตรงไหนอะตรงนี้เหรอ แล้วก็ อะไรอะ อัญมณีฟรี เอ้ย ฟรีเหรอ ฟรีเปิดเลย แน่นอนแหละ เฮ้ย สีอะไรวะ สีแดง กูได้ดาวอะไรเนี่ย ที่ดาว <laughs> ไป เอาตามตรงเลยว่าผมเกลียด translate auto มากเลยของ Roblox อะไม่เป็นไรที่แบบกูเกลียดมึงอะ เกลียดมึงมากเลยเนี่ย แทนสเลดเนี่ย อุปกรณ์ โอเค ชุบ ชุบ ชุบอะไรวะ ชุบอะไรทองทองสักอย่าง อันนี้ยากเหรอ ยาก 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 ยากจริงหรือเปล่า เป็นยากเลย โอ้ easy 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 ครับผม ตอนนี้2,000ผมได้ค่า slash มา2,000แล้วนะครับ ฟันรัวๆบอกเลย หัวหน้า เอ้ย มีบอสด้วยเหรอ เราจะมาลอง เอ้ย เราได้ super slash ละ ฟันบอส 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 Kraken raid in 30 วินาที โอ้ จะทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันว่ะ ผมว่าถ้า Kraken มันจะมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไป Kraken ดีกว่า เออ ตีมัน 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 ตีมันดู ตีมัน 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 super slash super slash เดี๋ยวแป๊บนึงนะ3 2 1แล้วมันอยู่ตรงไหนอะแล้วไอ Kraken อยู่ตรงไหนวะ อยู่หลังสุดนู่นแน่เลยให้เดา หรือไม่ก็อยู่ที่ไหนสักที่ที่ผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมจะฟัน ผมจะขอ AFK ฟันไอตัวเซนเนลหน่อยนะผม เอาจนแม่งแตกอะเออ นะครับ
A few moments later.
โอ้กว่าจะตีแตก ตาย จับเวลาบอส10 วินาที ฮะ What the hell ไข่พ่อมด ไข่มาฮะ ไข่มาคือแล้วว่าไข่น้ำแข็ง แก๊ปอิด49 Robux แม่งป้ายยาผมมาว่ะ เอาก็ได้วะมาโถอุดหนุนเกม เกมเขาดี เกมเขาดีนี่ อุดหนุนหน่อย เรียบร้อยครับ อุ้ย เปิดอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ โกเชสหายาก ผมได้ของหายากมาครับคุณดูครับ โอ้ my god หายาก แต่ความเสียหาย3กูเกลียดเกมนี้ <laughs> กูเกลียดเกมนี้ว่ะ โอ้ โคตร depress เลยครับ โคตร depress กูโคตร depress เลยดิ โอ้ freak Are you seriously ฮะ ใบมีด forbidden เอาดาบมา แก๊ปดาบได้เหรอ อะไรอะกลับมาละหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จแล้วเหรอ No ผมอยากไอผมอยากซื้อไอเนี่ยดาร์กโบกุอ่ะ แม่งไม่มีให้ไม่มีให้ผมอ่ะโอ้ sad เลยอ่ะโอ้ เดี๋ยวผมไปขายก่อนดีกว่าแล้วก็ซื้อ item ใหม่นะผมอาวุธใหม่นะนี่ตั้งผมถึงด่าน3ได้แล้วสนามหิมะ ซื้อดาบเดี๋ยวนะต้องขายก่อนขายใช่นี่ได้แล้ว นี่อะไรอ่ะ สัตว์ใหม่งั้นเหรอใช้7โอ้ยได้ตังค์200,000ขายที่รวยกูรวยแล้วกูรวยแล้ว บ่าย3เลยเอ้า triple hat ไม่เอา ซื้ออันเดียวก็ได้วะ สั่งอยู่ โอ้ได้โกเชสโอ้ ผมดีเพสกับมันมากเลยครับผม เอาเถอะอย่างน้อยก็ใช้เงินธรรมดาไม่ได้ใช้ Robux วะคือกูไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อีตัว 0.5 ใช่ไหมเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวผมจะสุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะ เรื่อยๆเลย <laughs> แม่งไม่ยอมเอาตัว 0.5% มาให้ผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทองเฮ้ย ได้ตำนานแล้ว mythical 0.5% oh my god เอ้ยผมอยากรู้ stat มันอะ stat กูเสียตังค์ให้เพื่ออะไร <laughs> กูเสียตังค์ให้เพื่ออะไรวะ โอเคไม่เป็นไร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 เดี๋ยวเราข้ามไปดีกว่าข้ามด่านนี้เลย นี่ <coughs> ปลดล็อก <coughs> Snowfield เรียบร้อยครับ อันนี้ได้ต้องใช้ตังค์ทั้งหมด 30,000เดี๋ยวผมข้ามไปแล้วกันนะ ปลดล็อกใช่ปลดล็อกเลยเอาระดับไม่พอต้องระดับ25ขึ้นไปผมระดับเท่าไหร่ผมระดับ20อ่ะโอ้ นี่ก็มีเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอ อ๋อจะไอ้นี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ AFK เว้ยไอ้แตนแต๋ว AFK ว่ะผมซื้อดาบใหม่ก่อน ดาบใหม่ 80,000 ความเสียหาย30โอ้ my god ซื้อครับผม เรียบร้อย <coughs> แล้วก็ ตรงนี้อะไรอ่ะ 3,000 เหรอไข่ 3,000 ผมว่ามันจะดีกว่าเดิมนะสาธุมาเหอะมาเหอะจริงๆมาเหอะ เฮ้ยได้ของหายากทีเดียวเอาว่ะเอาว่ะได้หายากโอ้แต่ 22% อย่าได้ 0.5 หรือไม่ก็ 2.5 ก็ได้ สักอัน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  อยากได้ครับอยากได้กูอยากได้มาก เปิดเสียงเพลงอีกสักนิดก่อน มาไปแล้ว อย่าได้ของหายากอ่ะหายากแบบ 0.5% ไม่ก็ 2.5% ก็ได้สักอันสักอัน เฮ้ย ผมได้เพนกวินครับ 2.5% โอเคกูพอใจละ <laughs> กูพอใจละโอ้ stat โอ้ โอ้ โอ้ทำไม stat มันเกลือจังวะ ทำไม stat มันเกลือจังวะโอ้ย level up เอ้ยสามารถผสมสัตว์ได้เหรอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ 5ความเสียหายใช้เพชร50เลเวล2เอ้ยเป็นเลเวล2ได้โอเคก็คล้ายๆกับฟิวสัตว์นะครับผม50เพชรโอเค10ต้องหา snowman อีกตัวหนึ่ง ผมไม่มี snowman แล้วอะ sad อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใช้เพชรอีกรอบแล้วกันนะ ผมขอตีบอสต่อแล้วกันนะไม่รอละ ตีบอสไป คุณผู้ชมครับ ผมว่าผมฆ่าแม่งไม่น่าตายหรอกคลิป <laughs> สัตว์ผมง่อยเกินไปอ่ะ รับไม่ได้ว่ะทำไงถึงให้สัตว์มาเทียบวะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ระดับผม20เนาะแล้วก็ ดาบนั้น ตันหมดละนะผมดาบตัน แล้วก็ ดาบใช้ดาบลาวาเนาะ ปึ๊บ อุปกรณ์ เอ้าก่อนหน้านี้กู ก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้ดาบหรอวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาใหม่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  โอเคเร็วขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงคลิปนี้ผมน่าจะฟันแม่งไม่ตายอยู่แล้ว คูณ10ซุปเปอร์ไม่อะ ยังไงก็ฆ่าแม่งไม่ตายหรอกบอกได้แค่นี้ อัปเกรดเหรออัปเกรดอะไรได้อะ ความเร็วของผู้เล่นความเสียหายดาบ XP เพิ่มเพชรอื่นๆสุขภาพอื่นๆ <coughs> เพิ่มความเสียหายก่อนดีกว่า แล้วก็ความเร็วโอเคอัปเกรดความเร็วสำเร็จเรียบร้อย นี่อะไรอ่ะ บอสด่านแรกเหรอ ฟันแม่งกู รังแกบอสไอ้นี่ก็ได้วะกูตีบอสด่าน3ไม่แตกกูมาตีบอสด่านนี้ก็ได้วะ ระดับบวกไปหน่อยโอเค ผมมาตีบอสไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะ
A few moments later.
ล้มเลิกความพยายามครับผม บอสตัวเมื่อกี้ก็ ขี้เกียจ ตีละจริงๆกว่าจะตาย พื้นที่ PVP ระดับ3ปลดล็อก PVP หรือไม่ยังก่อน นี่อะไรอ่ะอ๋อต้องเข้ากลุ่มใช่ป่ะอะไรนี่ก็ leaderboard โอเคไม่มีอะไรมาก ชีวิตผมอัดมาประมาณ20นาทีแล้วเดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วกันนะ ตัดจบเพียงเท่านี้เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวอาจจะเจอกันใน part 2มั้งนะถ้าผมขยันนะมั้งนะถ้าขยัน <laughs> แล้วเจอกัน